ครอบครัวไหนที่มีรายได้รวมไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี และมีลูกเล็กอายุไม่เกิน หก ปี อย่าลืมไปลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรเขาจะให้ หกร้อย บาทต่อเดือน เงื่อนไขเป็นยังไง ดูเซลเฮียดีสรุปให้ เงินอุดหนุนบุตรเป็นโครงการที่รัฐช่วยเหลือค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับเด็กแรกเกิดไปจนถึงอายุ หก ปี ซึ่งคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนจะต้องเป็นบิดามารดา หรือบุคคลอื่นที่เป็นผู้เลี้ยงดูเด็กตั้งแต่แรกเกิด เด็กแรกเกิดต้องอาศัยรวมอยู่ด้วยกัน อาศัยอยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อย สมาชิกในครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ผู้ปกครองรับเงินผ่านบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน ซึ่งคุณสมบัติของเด็กแรกเกิดในที่นี้หมายถึงเด็กที่อายุไม่เกิน หก ปี เด็กมีสัญชาติไทย อาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่มีรายได้น้อย เด็กไม่ได้อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือเอกชน ซึ่งการลงทะเบียนรับสิทธิ์สามารถไปที่หน่วยงานใกล้บ้านได้ ใครที่อยู่กรุงเทพก็ไปที่สำนักงานเขต ใครที่อยู่พัทยาไปที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา และส่วนภูมิภาคต่างๆ ติดต่อได้ที่อบตหรือเทศบาล ซึ่งปัจจุบันเขามีเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กด้วยนะคะ แต่การเข้าแอปครั้งแรกก็ต้องไปยืนยันตัวตนที่หน่วยลงทะเบียนอยู่ดี ฉะนั้นที่ขอแนะนำเลยนะคะว่าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรให้ไปที่หน่วยลงทะเบียนใกล้บ้านแล้วถามเจ้าหน้าที่เรื่องแอปพลิเคชันเงินเด็กด้วย เพราะเราจะสามารถเช็ครายละเอียดต่างๆผ่านแอปพลิเคชัน และเช็ควันที่เงินเข้าบัญชีเราได้ หากไม่เข้าใจสอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ